ที่ผมมาวันนี้เพราะมีคดีฆาตกรรม ขอความร่วมมือจากคุณ
คุณตำรวจผมขอติดต่อทนาย
ไม่เป็นไร ผมยินดีร่วมมือกับตำรวจ
คุณสืบได้อะไรบ้าง
ผมล็อกเป้าคนร้ายไว้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ ICAC ทำไมถึงไปที่เกิดเหตุ สะกดรอยตามต้าจูฝูกงโหยวเฉิง หรือว่า หนอนในกรมตำรวจ
วาย อุ้ย อะไร
ตอนนี้สองเรื่องที่นายต้องรีบทำ เรื่องที่หนึ่งรีบหาหลักฐานความผิดของเดนนิส เรื่องที่สอง หาอาวุธสงครามให้เจอ ถ้าต้องการคนเพิ่ม บอกฉันมาได้เลย
รับทราบ